สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาสร้างทรงตันเพลโตกันค่ะ โดยคุณสามารถเลือกได้ว่าจะสร้างทรงตันแบบขาวดำหรือแบบสี ถ้าคุณอยากจะประหยัดหมึกเครื่องพิมพ์แล้วก็โมเดลแบบขาวดำก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ แต่ถ้าคุณอยากเห็นโมเดลสีสันสดใสก็เลือกปริ้นแบบสีนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน อย่าลืมปริ้นโดเดคาฮีดรอน หรือทรง สิบสอง หน้า สอง ครั้งนะคะ โมเดลที่เราจะสร้างกันวันนี้คือไอโคซฮีดรอน หรือทรง ยี่สิบ หน้าที่บรรจุอยู่ภายในออกตาฮีดรอน หรือทรง แปด หน้าที่เป็นรูปสีเขียวและอยู่ภายในเตตาฮีดรอน หรือทรงสี่หน้าที่เป็นรูปสีเหลืองที่บรรจุอยู่ภายในลูกบาศก์สีแดง ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ภายในโดเดคาฮีดรอน หรือทรง สิบสอง หน้าที่เป็นรูปสีน้ำเงินค่ะ เมื่อคุณดาวน์โหลดและปริ้นรูปทั้งหมดออกมาแล้ว ก็หยิบกรรไกรและเทปกาวขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วเราจะมาประกอบทรงตันเหล่านี้กันค่ะ ทรงตันเหล่านี้จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่คือไอโคซฮีดรอน หรือทรง ยี่สิบ หน้าที่อยู่ภายในออกตาฮีดรอน หรือทรง แปด หน้า ซึ่งบรรจุอยู่ภายในเตตาฮีดรอน หรือทรงสี่หน้าอีกทีค่ะ จะเห็นได้ว่าทรงตันที่กล่าวมานั้นถูกบรรจุอยู่ในลูกบาศก์ และทั้งหมดนี้ถูกบรรจุอยู่ในโดเดคาฮีดรอน หรือทรง สิบสอง หน้าค่ะ ถึงตรงนี้ถ้าคุณเลือกปริ้นชุดขาวดำ โมเดลของคุณจะออกมาเหมือนด้านบนนี้ค่ะ มาทวนกันอีกครั้งนะคะ ทรงตันของเราจะเป็นไอโคซฮีดรอน หรือทรง ยี่สิบ หน้าที่เป็นสีเขียวนี้นะคะ ซึ่งจะบรรจุอยู่ในออกตาฮีดรอน หรือทรง แปด หน้าที่เป็นสีดำ และถูกบรรจุอยู่ในเตตาฮีดรอน หรือทรงสี่หน้าที่เป็นสีแดงอีกทีค่ะ และทรงตันที่กล่าวมาจะถูกบรรจุอยู่ในลูกบาศก์สีน้ำเงินนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้จะถูกบรรจุอยู่ในโดเดคาฮีดรอน หรือทรง สิบสอง หน้าค่ะ บทเรียนนี้ได้เคยถูกนำไปสอนให้แก่คุณครูฝึกสอน และนี่ก็เป็นรูปบางส่วนจากเวิร์กช็อปเรื่องทรงตันเพลโตค่ะ คุณครูฝึกสอนเหล่านี้มาจากราชภัฏร้อยเอ็ดในประเทศ Thai ค่ะ คราวนี้ถึงตาที่ทุกคนจะดาวน์โหลดแบบฝึกหัดเพื่อสร้างทรงตันเหล่านี้กันแล้วค่ะ คุณสามารถปริ้นแบบฝึกหัดนี้จะเป็นแบบขาวดำก็ได้ค่ะ แล้วเราจะมาดูรูปคลี่ของทรงตันเหล่านี้ในวิดีโอถัดไปค่ะ